เคลียร์กระชายขาวบรรเทาโควิดจริงไหม รายการโหนกระแสวันที่ 21 กรกฎาคม 64 หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ในฐานะผู้ดำเนินรายการผลิตในนามบริษัทดีคืนดีวันจำกัดออกอากาศทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 12:35 น.ทางช่อง 3 กดเลข 33 สัมภาษณ์นายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัติ รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และอดีตนายกสภาการแพทย์แผนไทยกรณีกระชายขาวสามารถบรรเทาอาการโควิดได้หรือไม่ ข้างหน้าอาจารย์มีทั้งขิงกระชายขาวตะไคร้ ข่าพวกนี้สร้างภูมิใช่ครับในการแพทย์แผนไทยถ้าสมุนไพรมีรสเผ็ดร้อนกระตุ้นธาตุไฟ ธาตุไฟมีส่วนที่ตรงกับแพทย์แผนปัจจุบันคือภูมิคุ้มกัน พอกินของเผ็ดร้อนกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกัน ซึ่งเรามีภูมิคุ้มกันทั่วไปและภูมิคุ้มกันเฉพาะ ภูมิคุ้มกันเฉพาะจะเกิดก็ต่อเมื่อได้รับการฉีดวัคซีน ถึงจะเกิดภูมิคุ้มกันเฉพาะโรคเฉพาะอย่างแต่เบื้องต้นที่จะปกป้องเราคือภูมิคุ้มกันทั่วไป ได้จากอาหารการกินการออกกำลังกายการหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์กระชายขาวที่เขากำลังฮิตติดเทรนด์ชาวบ้านบอกว่ากินกระชายขาวป้องกันได้เรื่องโควิดจริงๆแล้วเป็นแบบนั้นหรือเปล่า กระชายต้องเรียกว่าเป็นสมุนไพรที่เราใช้มานาน ก้นครัวว่างั้นเถิดแต่การใช้ของคนไทยเราจะใช้ลักษณะปรุงเป็นอาหารถ้าใช้ในตำรายาไทยก็มีเช่นตำรับยาตรีการพิษจริงๆตำรับนี้ถือว่าดีมาก และตรงตัวคือของ3อย่างที่สามารถรักษาโรคตามกาลหรือป้องกันพิษเข้าร่างกายได้ด้วย ในชีวิตประจำวันไม่ค่อยมีใครพูดถึงเพราะเป็นเรื่องของแพทย์แผนไทย มันประกอบไปด้วยการใช้รากกระเพราแดง เง่าข่า แล้วก็หัวกระชาย แต่จริงๆกระชายโดยรวมจริงๆเวลาใช้เรามักไปเน้นตรงนมกระชาย หรือแง่งกระชายหรือรากกระชาย แต่จริงๆตรงหัวหรือเง่าใช้ได้เหมือนกันประโยชน์จริงๆใช้ได้ทั้งคู่ ตำราแพทย์แผนไทยจะพูดถึงส่วนนี้ด้วย รักษาท้องอืดท้องเฟ้อแก้โรคในปากกับใช้นมกระชายคือรากกระชายใช้บำรุงกำลังคล้ายๆโสมแต่เนื่องจากกระชายขิงข่าตะไคร้เป็นยาลดร้อนถ้ากินติดต่อกันนานๆทุกวัน จะมีผลข้างเคียงจะทำให้ร่างกายร้อนเกินเกิดร้อนในมีกระบวนการบางอย่างของร่างกายทำให้เซลล์ประสาททำงานไม่สมดุลได้ตำราหรือองค์ความรู้แพทย์แผนไทยไม่นิยมให้กินอย่างใดอย่างหนึ่งนานเกินไป ติดต่อกันนานเกินไปมันจะเสียสมดุลของร่างกาย ยกตัวอย่างกินน้ำกระชายเยอะหน่อย 2-3 แก้วทุกวันคิดว่าจะป้องกันได้ดี แต่มันโอเวอร์โดส จะเกิดผลเสียถ้าเราทานปริมาณที่เหมาะสมโดยหลักภูมิปัญญาของไทย ไม่ว่าจะเป็นยาหรืออาหารจะไม่เคยกินดิบเลยต้องต้มสุกแบบนี้ถ้าให้ดีควรใส่สมุนไพรหลายตัวหน่อยใส่มะนาวกระชายน้ำผึ้งจะปั่นหรือต้มก็ได้ความเห็นส่วนตัวควรแก้วหนึ่งต่อวันเพราะมันไม่ใช่สารสกัดบริสุทธิ์ ทดลองกินมันเปรี้ยวและมีกลิ่นเขื่อนๆเปรี้ยวเพราะมะนาวแต่กระชายมีรสเผ็ดร้อนขมใช้รักษาท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้องได้แต่โดยหลักใช้ต้มน้ำให้เดือดแล้วเอามากินอาจารย์พูดถึงตรีการพิษ ประกอบด้วย1รากกระเพราแดงเง่าขาหัวกระชายทั้งหมดเอามาต้มรวมกัน ครับเป็นยาต้มถามว่าปั่นได้ไหมโดยหลักการปั่นสดหรือคั้นสดต้องพิจารณาเป็นสมุนไพรแต่ละอย่างไปเพราะบางอย่างเราไม่ปั่นสดในตำราแพทย์แผนไทยมักใช้เป็นต้มสุกแม้แต่กระชายพูดตรงๆเคยเห็นไหมเอามาตำน้ำพริกจิ้มผักไม่มีนะครับแต่เอามาทำเครื่องแกงพอทำเครื่องแกงแล้วก็เอาไปแกงการกินสุกจะได้ประโยชน์มากกว่าแต่การกินส่วนที่สกัดออกมาอาจไม่เกี่ยวกับสุกหรือดิบอย่างแคปซูล อาจบอกได้ยากว่าดิบหรือสุกเพราะสกัดมาแล้วเขาพยายามดึงสารในกระชายซึ่งมีเยอะมากเช่นที่พูดเรื่องที่มีผลการทดลองมหิดลเช่นต้านโควิดมี2กลุ่มใหญ่ๆมีสารที่เจอตอนนี้ประมาณ10กว่าชนิด บางตัวต้านอักเสบบางตัวในหลอดทดลองต้านมะเร็งด้วยแต่มันเป็นการวิจัยในหลอดทดลองการวิจัยในสัตว์ทดลองไม่ได้บอกการเป็นพิษเมื่อเรากินอาหารเราใส่ให้อาหารมีรสชาติเราไม่ใส่เยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไปกินสกัดต้องระวังเหมือนเรากินยาพาราวันละเม็ดเกิน10วันก็ไม่ได้แล้วเพราะมีผลเสียต่อตับอย่างสารตัวหนึ่งในกระชายโบเซนเบอร์จินเอมีการทดลองว่าเอาเซลล์มะเร็ง4ชนิดมามันต้านได้ดี แต่เอาเซลล์ตับมามันทำลายเซลล์ตับด้วยหรือการทดลองที่อ่านใน paper วิจัยที่ดูข่าวการทดลองที่มหิดลเขาเอามาทดลองกับเชื้อโควิด-19 เอาเชื้อมาและเอาสารสกัดกระชายซึ่งมีสาระสำคัญ2ตัวที่เขาจำแนกออกมา คือพิโนสโตรบินและแพนดูราทินเอพบว่าพอเอามาใส่กับเชื้อโรคมันฆ่าเชื้อโรคได้ดีกว่าขิงถึง20เท่าดีกว่าฟ้าทลายโจร20เท่าจะบอกว่าในกระชายขาวมีสารที่สามารถสร้างภูมิ ไม่ใช่สร้างภูมิสารตัวนี้เอาไปฆ่าเชื้อโรคหรือยับยั้งไวรัสได้ในหลอดทดลองแต่ในคนยังไม่มีการทดลองถ้ากินไปปริมาณที่เหมาะสมมันก็ไม่โอเวอร์โดสถ้ากินเป็นอาหารเหมาะสมอยู่แล้วถ้ากินเป็นน้ำดื่ม ถ้าดื่มทุกวันไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้ากินวันละขวด2ขวดทุกวันมันโอเวอร์คิดว่ามากไปแต่เราไม่มีการวิจัยที่ชัดเจนอาจจะได้แต่เสี่ยงไหมก็มีสิทธิ์เสี่ยงแต่งานวิจัยหนึ่งเขาบอกว่าถ้ากินทุกวันไม่ควรเกิน7วัน เหมือนยาดองเหล้าเขากินหน่อยเดียวไม่มีใครกินทั้งขวดทั้งแบนฉะนั้นสิ่งที่มีการวิจัยศึกษาทดลองการทดลองมันใช้หลักการวิทยาศาสตร์ไม่เป็นพิษปริมาณเหมาะสมไม่มีสารปนเปื้อน ตรงนี้ยังไม่มีการวิจัยที่ชัดเจนแต่ที่ชัดเจนในทางภูมิปัญญาคนไทยเราใช้กระชายมานานแล้วในอาหารฉะนั้นการต้มดื่มก็เหมือนเป็นอาหารปรับวิธีได้แต่ถ้าเราใส่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเป็นยาเย็นจะลดความร้อนของกระชายได้ด้วย แล้วมะนาวเป็นยาลดเปรี้ยวถึงจะเป็นยาร้อนแต่มันแก้การกินของเผ็ดร้อนเยอะๆจะทำให้แห้งทำให้ปากแห้งจมูกแห้งได้สมมุติกินกระเทียมจะรู้สึกปากแห้ง อันนี้เป็นผลข้างเคียงของการลดร้อน การใส่ยารสเปรี้ยวจะทำให้ชุ่มชื่นขึ้น การใส่ของหวานยารสหวานทำให้ชุ่มชื่นขึ้นมันสมดุลกันเหมือนตำรับยาไทยมีตัวคงตัวช่วยตัวคุมอะไรประมาณนี้ จะบอกว่าตำรับยาไทยในอดีตที่ผ่านมาเขามีการเอาวัตถุดิบตัวนี้ที่มีผลเป็นร้อนก็มาตัดเย็นหน่อย เป็นยาคุมเอาไว้คุมไม่ให้ออกฤทธิ์เกินฉะนั้นตำรับยาไทยจะไม่มียาเดี่ยวต้องผสมกันกินกระชายอย่างเดียวไม่ได้ เคยอ่านการวิจัยงานหนึ่งเขาบอกว่าไม่ควรกินติดต่อกันนานเกิน7วันเหมือนเรากินอาหารใส่กระชายเราก็ไม่กินทุกวันต้องปรับไปเรื่อยๆเหมือนเรากินแกงขี้เหล็กนานๆกินทีการกินทุกวันก็มีผลเสีย ตำรับยามีหลายอย่างที่ใส่กระชาย เช่นตำรับยาเลือดงามเป็นยาบำรุงเลือดสำหรับสตรี มันมีรายละเอียดหลายตัวมีสมุนไพรอีกหลายตัวรายละเอียดทั้งหมดจำไม่ได้แต่รู้ว่ามีกระชายอยู่ในตัวนี้ แต่มันเป็นยาสามัญประจำบ้านไปเปิดดูได้แต่ต้องทำเป็นชุดตัวที่ณเวลานี้ถ้าจะกินน้ำต้มกระชายอย่างเดียวเราเปลี่ยนมากินน้ำต้มรากกระเพราเง่าข่าหัวกระชายมันจะสมดุลกันตรงกับตำรับที่จะป้องกันพิษ คำว่าพิษสมัยโบราณคือสิ่งเล็กๆที่มองไม่เห็นอย่างแบคทีเรียไวรัสก็เอายาไปป้องกันลดกระทุ้งพิษอะไรต่างๆออกมาต้มให้นานแค่ไหน ต้มสุกเหมือนเราต้มน้ำเดือดต้มน้ำธรรมดาเหมือนเครื่องดื่มเติมน้ำผึ้งไปหน่อยก็เป็นการสมดุลมันคุมกันเองได้ตำรับยาไทยเลยจะไม่ค่อยมียาเดี่ยวฟ้าทลายโจรกับกระชายขาวกินร่วมกันได้ไหม โดยหลักแล้วมันก็ไม่ได้มีข้อห้ามหรือข้อเสียอะไรที่จะกินทั้งสองตัวแต่ประโยชน์ที่ได้มากน้อยแค่ไหนอาจจะตอบยากฟ้าทลายโจรเป็นยารสขมจัดเป็นยาเย็นส่วนกระชายเป็นยาร้อนกินไปก็ balance แต่มีข้อมูลบางส่วนที่เอาไปใช้ในเรือนจำให้ทั้งสองคู่กันไปกลุ่มหนึ่งให้กระชายกับฟ้าทลายโจรกลุ่มหนึ่งให้ฟ้าทลายโจรกลุ่มที่ให้ฟ้าทลายโจรอย่างเดียวดีกว่าถ้าตามหลักแผนไทยเย็นจัดกับร้อนจัด มาเจอกันมันก็หมดฤทธิ์เหมือนหยินกับหยาง ใช่ครับแล้วตามคัมภีร์แพทย์แผนไทยผลข้างเคียงฟ้าทลายโจรอันหนึ่งคือทำให้เยื่อเมือกต่างๆมันแห้งไปก็ไม่ดีเชื้อโรคเข้าง่ายแต่ถ้ากินไม่หวังผลกับโควิด -19 เลยอาจไม่มีผลเสียอะไรแต่ตามความเห็นผม ฟ้าทลายโจรตัวแอนโดรกราโฟไลท์ที่ทดลองมาแล้วที่บอกว่ามันใช้ตามวิธีคิดทางการแพทย์แผนปัจจุบันแล้วนะเอาสารออกมาเป็นตัวเด่นพบว่าสารตัวนี้ไม่ได้ป้องกันนะกรมวิทย์ทดลองแล้ว มันไม่ได้กระตุ้นให้เกิดสารป้องกันการเข้าเซลล์แต่มันป้องกันการแบ่งเซลล์มันเลยรักษาได้ไม่ใช่กินเพื่อป้องกันแต่เมื่อคุณเป็นคุณควรกินเพราะเซลล์ไวรัสจะแตกไม่ได้เพราะฟ้าทลายโจรไปยับยั้ง วันนี้ทำความเข้าใจเลยว่าฟ้าทลายโจรกับกระชายขาวถ้าจะกินชิวๆก็ได้แต่ถ้าเป็นโควิดขึ้นมาอย่าใช้ทั้งสองอย่าง ถ้าพูดถึงทางวิทยาศาสตร์เรายังไม่มีข้อมูลยืนยันในคนอย่างชัดเจนหรือแม้แต่ในหลอดทดลองเอาสารสองของสองตัวนี้ไปผสมแล้วฆ่าโควิดได้ไหมมันไม่มีแต่มีบทพิสูจน์นำไปใช้กับนักโทษในเรือนจำ ฟ้าทลายโจรอย่างเดียวได้ผลดีกว่าจากการทำวิจัยที่เขาสกัดเป็นเม็ดเม็ดกินยังไง ตอบยากมาแต่ถ้าจะให้ปลอดภัยต้องดูที่ฉลากอย่างแรกขึ้นทะเบียนอย.แน่ๆอย่าไปซื้อออนไลน์ขายตรงถ้าเราไปซื้อข้างกล่องบอกปริมาณสารบอกวิธีกินเราก็จะปลอดภัยเราก็คงบอกไม่ได้บริษัทไหนมีสารมากน้อยเท่าไหร่เราต้องว่าตามที่เขากำหนดไว้ กระชายขาวอย่างเดียวกินทุกวันก็ไม่ค่อยดี จากประสบการณ์ที่มีผมก็แนะนำว่าไม่ควรกินติดต่อกันนานเกินไปเหมือนยาพาราไม่เป็นพิษภัยแต่ถ้ากินติดต่อกันนานๆตับรับมือไม่ไหวกระชายขาวเขากินมาก่อนอยู่แล้วก่อนมีโควิดมันป้องกันอะไร บอกยากเพราะในตำราแพทย์แผนไทยถ้ากระชายก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้บิดแก้มูกเลือดแต่พอเอาสารแต่ละตัวมาอันนี้ต้านอักเสบได้เขาคิดว่าน่าจะมีประโยชน์แต่ในทางแพทย์แผนไทยของที่มีรสเผ็ดร้อน มันจะมีส่วนกระตุ้นธาตุไฟตัวทำให้ธาตุไฟทำงานได้มันคือตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันนี่แหละถ้าเรากินแกงเลียงกินแกงที่มีเครื่องแกงกินต้มยำทุกวันเราก็ได้ภูมิคุ้มกันเรากินน้ำพริกผักสดน้ำพริกจิ้ม อันนี้ตัวกระตุ้นภูมิอย่างดีหรือผักสดมีรสฝาดออกไปทางขมพวกนี้คล้ายๆตัวที่ปรับเลือดเราทำให้ร่างกายไม่ร้อนเกินพอร่างกายเราไม่ร้อนเกินเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียมันไม่ชอบแต่ถ้าเราเครียดอดนอน พักผ่อนน้อยจะทำให้ร่างกายร้อนเกินสังเกตได้จะทำให้เป็นร้อนในเลยมันจะไวต่อการติดเชื้อฉะนั้นเรากินของรสเผ็ดร้อนน้ำพริกต้มยำมันก็ไปกระตุ้นภูมิเรากินผักก็ปรับระดับสภาพในเลือดเราไม่ให้ร้อนเกิน ติดเชื้อยากขึ้นกระชายดำมีไหมจำเป็นต้องเป็นกระชายขาวอย่างเดียวไหม กระชายแดงกับกระชายเหลืองคุณค่าใกล้ๆกันแต่แพทย์แผนไทยแนะนำให้ใช้ขาวหรือเหลืองดีกว่า กระชายดำใช้ประโยชน์อีกทางกระตุ้นเพิ่มกำลัง แพทย์แผนไทยนิยมเอามาต้มกรองออกมาแล้วแช่แล้วดื่มหรือจะกินร้อนๆก็ได้สมัยนี้มีเครื่องแยกกากทำได้ไหม ก็ได้นะแล้วแต่การปรับเอาทั้งหมดไปปั่นแล้วกิน มันอาจจะได้อย่างอื่นตามไปด้วยในปริมาณที่มากกว่าเรากินอาหารจริงๆไม่น่ากินเท่าต้มแล้วแยกกากบางอย่างการต้มคือกระบวนการสกัดสารสำคัญอย่างหนึ่งเราต้มเพื่อสกัดเอาตัวยาออกมาการต้มมันกำจัด โดยภูมิปัญญาทำไมเรากินสุกมากกว่าดิบเพราะการต้มเป็นการฆ่าฤทธิ์ที่มันไม่ดีบางอย่างที่เป็นพิษได้การกินกับน้ำอย่างขิงทำไมกินอุ่นๆเพราะกินอุ่นเป็นกระสัสยาดูดึงเอาของที่มีประโยชน์เข้าร่างกายได้เยอะ เป็นความละเอียดอ่อนนอกเหนือจากที่บอกไปมีอะไรอีกบ้าง ที่มีการศึกษาม.มหิดลอาจารย์ท่านหนึ่งศึกษาแล้วกระตุ้นภูมิได้คือตรีผลาประกอบด้วยสมอพิเภกสมอไทยและมะขามป้อมหาไม่ยากเอามาต้มได้เลยแยกเป็นน้ำออกมาบำรุงร่างกายแต่คำว่าตรีผลามาจากคำว่าตรีผล ผลไม้3อย่างที่มีคุณค่าต่อร่างกายไปปรับสมดุลในร่างกายตามแพทย์แผนไทยถ้าร่างกายสมดุลอะไรก็เข้ามาไม่ได้แต่มีคนเอาไปศึกษาทางวิทยาศาสตร์ว่ามันสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ด้วย กระเทียมดำคืออะไร คือกระเทียมที่ไปอบบางอย่างเขาเชื่อว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระเกิดขึ้นจากกระบวนการอบ ถ้าบอกว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระก็จะช่วยลดการเจ็บป่วยสารตัวนี้มีศักยภาพในการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวทำให้เราแก่เร็ว เป็นมะเร็งเป็นเนื้องอกเชื่อว่าถ้ามีพวกนี้เข้าไปก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้นไม่ป่วยง่าย ยาห้ารากช่วยอะไรทำยังไง ยารักษาไข้พิษไข้กาฬตามพระคัมภีร์ตักศิลาไข้พิษไข้กาฬวิเคราะห์แล้วโควิด-19 คือไข้พิษไข้กาฬกลุ่มหนึ่งยาห้ารากรักษาได้เป็นตัวแรกที่รักษาไข้พิษไข้กาฬเป็นยาตัวแรกที่ใช้กระทุ้งพิษไข้ ได้ยินคำว่ายาลดไข้จันทลีลาไหมครับแต่ยาห้ารากคือกระทุ้งพิษไข้คือเอาไวรัสออกมาห้ารากคืออะไร คือรากไม้5ชนิดประกอบด้วยรากคนทารากชิงชี่รากเท้ายายม่อมรากมะเดื่อชุมพรรากย่านางชื่อเพราะเพราะคือยาเบญจโลกวิเชียรหรือแก้วห้าดวงคือดีมากเป็นยาที่ปรากฏในคัมภีร์แพทย์แผนไทยที่เรียกว่าตักศิลา รักษาไข้พิษไข้กาฬมีถึง 77 โรคที่เขียนไว้ซึ่งโควิด-19 เข้าได้กับหลายโรคในพระคัมภีร์ เช่นถ้าไม่มีอาการน้ำมูกนิดหน่อยเขาเรียกไข้หวัดน้อย ถ้าไข้สูงมีอาการเยอะเราบอกโควิดสีแดงสีเขียวสีเหลือง ก็เข้าไปในกลุ่มไข้หวัดใหญ่ถ้ามีอาการอื่นเช่นตุ่มผื่นที่ผิวหนังลงปอดก็เป็นชนิดอื่นๆไปวิชาแพทย์แผนไทยไม่ได้บอกว่าเป็นไวรัสตัวนี้ตัวเดียวเขาดูอาการยาตัวแรกในการรักษาคือยากระทุ้งพิษออก ทำไมอาจารย์บอกว่าโควิดก็เป็นโรคไข้พิษไข้กาฬ สมัยก่อนเราไม่สนใจตัวเชื้อเลย แต่เรารู้ว่าป่วยมีพิษเข้าไปพิษเทียบเคียงได้กับเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรีย ดังนั้นการรักษาต้องมีการขับพิษหรือกระทุ้งพิษการรักษาก็คือการใช้ยาห้ารากนี่แหละครับ แต่ชาวบ้านทำเองไม่ได้ ครับมันก็มีขายอยู่นะที่คุ้นคือย่านางแล้วก็คนทาเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งต้องไปเอารากมันมา ถ้าทำแบบเดิมคือเอามาเสมอภาคแล้วต้มกินแต่สมัยนี้มีผลิตภัณฑ์ยาห้ารากทำเป็นรูปแบบเม็ดหรือแคปซูลก็มีทำเป็นยาขึ้นมา เป็นภูมิปัญญาที่เราไม่ได้ทดลองในวิทยาศาสตร์แต่มันถูกบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยหลายร้อยปีก็เป็นความเชื่อเหมือนฟ้าทลายโจรเดิมใช้แก้เจ็บคอแต่เราไม่ได้เอาไปทดลองทางวิทยาศาสตร์ พอทดลองว่าใช้ได้ก็ถูกเอาไปบรรจุเป็นแนวทางในการรักษาได้เครื่องต้มยำกินแล้วมีประโยชน์มันจะคุมฤทธิ์กันเองปรับธาตุให้ทำงานดีไม่เสียสมดุลถ้าไม่อยากกินอะไรเป็นยาก็กินต้มยำได้เลย ถ้าตัวโควิดยังไม่มีการทดลองในมนุษย์มาก่อนแต่ทดลองในสัตว์หรือหลอดแก้วไปยับยั้งไวรัสได้คือโควิดนี่แหละแต่มุมทั่วๆไปไม่เคยมาทดลองกับมนุษย์ สมมุติเราใส่ในหลอดทดลองเราใส่ไป10ก็เจอเชื้อ10แต่เวลามากินมันจะดูดึง10หรือเปล่าก็ไม่รู้จะถูกเปลี่ยนเป็นอะไรก่อนเหลือเท่าไหร่ไม่รู้เราก็เลยบอกไม่ได้มันกับปริมาณไม่ได้นี่คือปัญหาว่าเวลาใช้ในคน อาจจะได้ผลหรือไม่ได้ผลยังบอกไม่ได้